สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ทีมรักหม่ามี้แอฟทักษอร วันนี้ก็เข้าสู่วันที่สามนะคะ ในการสวดอภิธรรมคุณพ่ออนุสรณ์ของหม่ามี้แอฟทักษอร ซึ่งสำหรับค่ำคืนวันที่สามในการสวดอภิธรรมคุณพ่ออนุสรณ์นะคะ ก็มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงยังปักหลักมาให้กำลังใจหม่ามี้แอฟทักษอรเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมก็คือค่ำคืนนี้นะคะ ต่อธนภพก็ได้เดินทางมาร่วมฟังสวดอภิธรรมด้วยทุกคนก็เข้าไปดูคลิปนะคะ มีช่อง YouTube ต่างๆ ได้ปล่อยคลิปออกมาเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้เห็นโมเมนต์ที่น้องปีใหม่นะคะ ออกมาต้อนรับคุณธนภพ ส่วนแน่นอนนะคะ หนึ่งคนที่มาทุกวันเลยก็คือนนกุล วันนี้นนกุลก็เดินทางมาร่วมฟังสวดอภิธรรมเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน แล้วก็มีแต้วณฐพร แล้วก็แน่นอนนะคะก็ยังมี พี่ออฟพงษ์พัฒน์ หมอช้างก็ยังมาพี่ป๊อปผู้ไม่มี ไอ จี นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีภาพออกมาแล้ว เดี๋ยวก็นะคะ ถ้าเราตามคลิปเรื่อยๆก็จะได้เห็นว่ามีคนเริ่มทยอยเข้ามาในงาน ก็เดี๋ยวจะมีใครเพิ่มเติมยังไงก็ค่อยดูคลิปในช่องอไม่ว่าจะเป็นช่อง บันเทิงต่างๆที่เขาไปไลฟ์นะ เพื่อนๆก็ลองไป ตามดูกันนะคะทุกคน แต่วันนี้ก็เห็นแล้วนะคะว่าต่อธนภพก็เสร็จจากงานก็เดินทางมาร่วมงานแล้วสำหรับวันนี้นะคะทุกคน ดีต่อใจเพื่อนๆนะคะที่ได้เห็น พี่ๆน้องๆที่รักหม่ามี้แอฟทักษอรต่างก็เดินทางมา support กันนะคะสำหรับงานเมื่อวานนะคะ ทุกคนก็น่าจะได้เห็นภาพ ภาพบรรยากาศในงานสวดอภิธรรมออกมาให้ได้เห็นกันแล้วว่า มีใครเดินทางมาร่วมงานกันบ้างนะคะ ซึ่งสำหรับเมื่อวานนี้ พวกเราแฟนคลับ เอฟ ซี หม่ามี้แอฟทักษอรก็ยังเห็นนะคะ นนกุลแล้วก็ครอบครัว ปักหลักนะคะให้กำลังใจหม่ามี้แอฟทักษอรแล้วก็ มีคุณสงกรานต์อีกคนนะคะ ก็ยังยืนเคียงข้างหม่ามี้แอฟทักษอรเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน ถือว่าเป็นคนใกล้ชิดหม่ามี้แอฟทักษอรที่คอยให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลา แล้วก็หมอช้างเองก็มาสองวันเลยนะคะ พี่พี่ป๊อปผู้ไม่มี ไอ จี ก็เดินทางมา แล้วก็มีคุณนุ่นนะคะ นุ่นวรนุช แล้วก็ทีมงานพี่สันนะคะ ทุกคนเพื่อนๆนะคะ นักแสดงใน คดีรักร้างนะคะ ก็เดินทางมาซึ่งพี่สันเองก็โพสต์ ลงใน ไอ จี แสดงความเสียใจกับหมอมี่แอฟทักษอรนะคะ ไว้ว่า ขอแสดงความเสียใจกับพี่แอฟและครอบครัวด้วยนะครับ ส่วนตรีนะคะพระเอกหนุ่มใน คดีรักร้างก็โพสต์ใน ไอ จี Story แท็กหาหม่ามี้แอฟทักษอรแล้วก็เขียนแคปชั่นว่าแสดงความเสียใจด้วยนะครับซึ่งหนุ่มตรีก็เดินทางมาร่วมงานด้วยนะคะทุกคน ส่วนแน่นอนนะคะเพื่อนสนิท พุทธดีเจพุทธแล้วก็จุ้ยนะคะ ก็โพสต์ว่า ร่วมส่งคุณตาของหลานปีใหม่ไปสู่สุคติขอแสดงความเสียใจอย่างที่สุดกับพี่แอฟและครอบครัวนะคะกำลังใจจากพวกเราอยู่ตรงนี้เสมอรักมากนะคะพุทธจุ๋ยนะคะทุกคน แอดก็เพิ่งเห็นว่าดีเจบุ๊กโกะนะคะ บุ๊กโกะก็เพิ่งโพสต์ รูปคู่กับมามีแอฟทักษอรนะคะขอแสดงความเสียใจกับพี่แอฟอีกครั้งค่ะ ทุกคนก็จะเห็นนะคะอย่างวันแรกเนี่ย น้องนนท์ก็มาครอบครัวของคุณสงกรานต์ก็มาแล้วก็หลายคนก็ถามหาหมวดอ๋อมาไหมนะคะหมวดอ๋อมานะคะแต่วันที่สองแอดไม่แน่ใจนะคะว่าเมื่อวานหมวดมาหรือเปล่าแต่ว่าก็ได้ โพสต์ภาพคู่กับหมามีแอฟทักษอรในวันแรกนะคะหมวดอ๋อก็เดินทางมาทุกคนก็จะเห็นว่า ตอนนี้นะคะหมามีแอฟทักษอรเนี่ยกำลังใจมาเต็มๆเลยนะคะทุกคนลายล้อมไปด้วยผู้คนที่รักและห่วงใย แล้วก็เคารพในตัวคุณตาอนุสรณ์ของหมามีแอฟทักษอรนะคะเพื่อนในวงการบันเทิงเดินทางมาร่วมงานเยอะมากเป้ยปานวาดนะคะแอนอลิชาเนาะนุ่นวรนุชอ้ำพัชราภาเองก็เห็นส่งพวงหลีดมาให้นะคะ ส่วนน้องตีก็ส่งพวงหลีดมาหมามีแอฟทักษอรได้โพสต์ขอบคุณทุกทุกคนนะคะเพื่อนๆในวงการบันเทิงทุกคนที่ส่งพวงหลีดมาให้ซึ่งก็มีพวงหลีดของ อ่ะแฟนคลับ เอฟ ซี ที่อยากจะเห็นนะคะของต่อธนภพของคุณทิมพิธาของตี๋ธนพลส่วนน้องนนท์เนี่ยทั้งส่งพวงหลีดทั้งมาเองทั้งสองวันเลยนะคะทุกคน ถือว่าเป็นความประทับใจนะคะสำหรับ มิตรภาพดีๆที่ทุกคนมีให้หม่ามีแอฟทักษอรแต่ว่าภาพที่ทำให้ทุกคนน้ำตาแตกเลยแอดเชื่อว่าน่าจะเป็นภาพนี้ใช่ไหม ภาพที่หม่ามีแอฟทักษอรสวมกอดนะคะพี่ออฟ พี่ออฟพงษ์พัฒน์แล้วก็ร้องไห้นะทุกคนมัน เนาะ มันรู้สึกแบบจุกในอกจริงๆแล้วก็อีกหนึ่งคนนะคะที่ ยอมรับว่าเก่งมาก ก็คือน้องปีใหม่ช่วยรับแขกนะคะช่วยเสิร์ฟน้ำในงานจะเห็นโมเมนต์ของน้องปีใหม่เนี่ยต้อนรับแขกเหรื่อนะคะกางร่มนะคะในวันที่สองฝนตกกางร่มออกมารับแขกช่วยหม่ามีแอฟทักษอรน่ารักมากแล้วก็อีกหนึ่งโมเมนต์ใช่ไหมคะทุกคนก็คือจะเห็นภาพคุณสงกรานต์น้องปีใหม่นะคะอยู่ด้วยกันคุณพ่อคุณลูกคุณแม่นะคะ ร่วมด้วยช่วยกันช่วยงานคุณตาน่ารักมากทุกคนยอมรับว่าแบบ มันทัชใจจริงๆนะ เห็นภาพนี้ทีไรคือมีความสุขจริงๆจากคนที่เป็นแฟนคลับหม่ามี้แอฟทักษอรมานานแสนนานนะคะพอเห็นหม่ามี้กับคุณสงกรานต์ปลดล็อก มาอยู่ด้วยกันมาให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วมันแบบ มันทัชใจจริงๆใช่ไหมคะทุกคน สำหรับเมื่อวานทุกคนจะเห็นนะคะว่าบอสใหญ่โพลีพลัสไม่ว่าจะเป็นพี่นิดก็เดินทางมาแล้วก็พี่หนุ่มกรรชัยเองก็เดินทางมาร่วมฟัง พระสวดอภิธรรมด้วยนะคะทุกคนหลายคนอาจจะถามหาว่าทำไมแม่ชมยังไม่มาตอนนี้แม่ชมนะคะติดภารกิจอยู่ที่ฝรั่งเศสนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเหมือนที่แอดบอกแหละ หากใครที่ติดภารกิจส่วนตัวไม่สามารถที่จะ แคนเซิลงานได้นะคะก็ต่างก็ส่งกำลังใจส่งพวงหรีดและแน่นอนนะคะว่าคอนแทคส่วนตัวของหม่ามี้แอฟทักษอรคงเต็มไปด้วย คำให้กำลังใจจากเพื่อนฝูงนะคะทุกคน แล้วเมื่อวานนี้ก็ยังมีคุณทรายเจริญปุระนะเดินทางมาร่วมงานฟังสวดอภิธรรมด้วย ก็มีนี่ค่ะถ่ายรูปสี่สาวมีแอนอลิชา ทรายเจริญปุระนุ่นวรนุชแล้วก็เป้ยปานวาดนะคะ โอ้โหตัวแม่ยุคเก้าสิบที่แบบเข้าวงการมาพร้อมๆไล่เลี่ยกันกับหม่ามี้แอฟทักษอรต่างก็เดินทางมาให้กำลังใจกับหม่ามี้กันทุกคนเลย โอเคนะคะเพื่อนๆสำหรับทีมรักหม่ามี้แอฟทักษอรพวกเราก็ยังเหมือนเดิมนะคะยังช่วยส่งกำลังใจให้หม่ามี้แอฟทักษอรผ่านเรื่องราวการสูญเสียครั้งนี้ไปให้ได้นะคะแฟนคลับที่ดีคือคอย support เมนของเรานะคะทุกคนช่วงนี้งดจิ้นงดดราม่างดทุกอย่างนะคะไม่โยงอะไรทั้งสิ้นเพราะทุกๆคนที่มาร่วมงานวันนี้นะคะมาเพราะเคารพรักในคุณตาอนุสรณ์แล้วก็รักในตัวของหม่ามี้แอฟทักษอรนะคะไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะทุกคนว่าสวดวันสุดท้ายเอ้ยไม่ใช่วันสุดท้ายวันที่สี่ จะมีใครมาร่วมงานบ้างนะคะ